เอาละค่ะ วันนี้มาพบกับวิธีสร้าง Doraemon ID เสกตัวเองให้กลายเป็นอวตารแบบมังงะชื่อดังเอาใจคนรักโดราเอมอน โดราเอมอน มังงะชื่อในตำนานของญี่ปุ่น ที่ถูกใจคนทุกเพศทุกวัย เปิดโอกาสให้เหล่าติ่ง ที่ชื่นชอบคาแรคเตอร์นี้ได้สร้างอวตารของตนเองในลายเส้นของอาจารย์ฟูจิโกะ ผู้สร้างโดราเอมอนได้แล้ว วิธีสร้างอวตาร Doraemon ID นะคะ 1. ไปที่ลิงก์ ID doraemon 100.com สแกน QR Code ใช้ได้เฉพาะโทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะคะ 3. ล็อกอินด้วยบัญชี Google หรืออีเมล 4. เลือกว่าจะใช้อวตารเด็กหรือผู้ใหญ่หรือเพศอะไร 5. เลือกแต่งรูปหน้า ตา จมูก ปาก ทรงผม และเสื้อผ้าตามสไตล์ของเรา 6. แต่งจนพอใจแล้วก็กดโอเค เพื่อดาวน์โหลดอวตารลายเส้นโดเรมอนที่เป็นคาแรคเตอร์ของเราเก็บไว้ได้เลย ที่มาของ Doraemon ID มาจากนิทรรศการโดราเอมอนฮ่องกง 2024 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 กรกฎาคม ถึง 4 สิงหาคม 2567 นี้ค่ะ เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 90 ปีของอาจารย์ฟูจิโกะศิลปินมังงะ ผู้สร้างผลงานโดเรมอน ที่เราได้รู้จักกันจนเป็นมังงะในตำนานที่ทุกคนทุกเพศทุกวัยจำนวนมากชื่นชอบ และหลงรักเจ้าแมวหุ่นยนต์ไร้สี น้ำเงินตัวนี้ Creative Studio ชื่อดังจากฮ่องกง อย่าง ARR ได้ร่วมมือกับฟูจิโกะโปจัดสรรนิทรรศการโดเรมอนฮ่องกง 2024 โดยจัดให้คนทั่วไปเข้าชมได้ฟรีที่ Eminence of Star และย่านจิมซาจุย รวมทั้งมีพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการแบบจำหน่ายตั๋วที่ K11 มูเซ บนชั้น 6 ด้วยค่ะ สำหรับ Doraemon ID มีกิมมิคที่ทำมาเพื่อให้ผู้ที่ไม่มีโอกาสเข้าชมนิทรรศการโดราเอมอนฮ่องกง 2024 ด้วยตนเอง สามารถร่วมสนุกด้วยการสร้างสรรค์อวตารที่เป็นคาแรคเตอร์ของเราเองในรูปแบบต่างๆ ได้ที่ได้โดนใจเหล่าติ่งโดเรมอนทั่วบ้านทั่วเมือง อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าการสร้างสรรค์อวตารใน Doraemon ID จะเป็นที่นิยมมากๆ ที่จนทำให้ระบบหลังบ้านเริ่มรวน หลายคนแต่งคาแรคเตอร์ได้บ้างไม่ได้บ้าง โหลดใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้าง อาจจะต้องอดใจรอสักนิด แล้วค่อยเข้าไปสร้างอวตารใหม่ ที่สำคัญคือโหลดฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวสารสำหรับวันนี้ของโดเรมอน ฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่เจ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วคราวหน้าเรามาพบกับเรื่องตัดไปเรื่องอะไรอีก เราก็จะมา รับฟังกันได้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย